สวัสดีจ้ะพี่น้อง นานที่ปีหนจะรวมพล เดอะแก๊งรวมพลคนรักเคลกันก็มานัดกันมาดื่มนะพี่น้องเอ้ย ดื่มแล้วก็สิ พอมีแอลกอฮอล์ในร่างกายจักหน่อยก็สิไปแดนซ์กันต่อ พอเข้าไปซื้อข้างในหม่องแดนมันซื้อยากมันต่อคิวยาก เสียเวลาเมาแต่ข้างนอกเข้าไปโลดจ้ะ <laughs> แม่นางน้อย นางงูเขียว ใส่เขียวเหนียวซับนะจ้ามื้อนี้ มื้อแลงเฮาจะมาตามล่ามุกเจ็ดสีมินิเจ็ดแสงกันค่ะ ว่านางใดสิได้มุกเจ็ดสีมื้อแลง สภาพแม่นางน้อยก็สิได้บ่ เบิ่งเอาโลดพี่น้องให้ภาพมันเล่าเรื่อง มุนอุยปุยปานเตเฮ็ด อืม เต้นก็สู้ใบเขาบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเต้นไปเต้นมานางซอแหบๆอยู่เมื่อยหลายเฒ่าแล้วบ่คือแต่สมัยแต่ก่อนเจ้าของเป็นวัยรุ่นเป็นทีนเอจเลยโอ้ยเต้นว่าซั่นทุกเพลงอันนี้หยังเต้นได้เครื่องเพลงนางซอแหบๆเราแต่ละคน <laughs> แก่งไวยทอง <laughs> เต้นจนลืมว่าเจ้าของเฒ่าพี่น้องวันมันจนเมื่อยเต้นสองสาม บ่ฮอดสามเพลงก็เมื่อยแล้วซอแหบๆอืมแต่ละคน นั่งพักตัวบัดนี้ จังซี่บ่บ่เท่าใดเด้พี่น้องตอนเนี้ยยังสนุกอยู่ตอนมีแอลกอฮอล์มื้ออื่นเช้าน่ะติแม่เอ้ย พัดกันเหยียบเอากันค่ะเอ็นเขาเอื้อง <laughs> พากันพากันเอ็นเขาเอื้องค่ะต้องได้บีบได้เค้นเอาโอ้ยแต่ละนางแต่ละนางกับ สี่สิบเก้าบวกแล้วนะจ๊ะ <laughs> พากันแอปเด็กน้อยไปเต้นนำเด็กน้อยซื่อพี่น้องเอ้ย เบิ่งโลดว่ามื้อแลงผู้ใดสิบงหรือใครจะได้ไปต่อจ้า สรุปแล้วก็คือบ่ได้กลับพร้อมกันครับพี่น้องบ่ฮู้ว่าผู้ใดบงผู้ใดต่อคือต่างคนต่างกลับใครไม่ไหวก็กลับก่อนใครใครอยู่ได้ก็ไปต่อพี่น้องกลับไผกลับบ้านซ้ำบัด <laughs> เรียก Uber กลับไผกลับมันจ้า สรุปแล้วยังไม่ได้ถามกันเลยนะคะว่าใครบงไม่บงคือ นอนยังไม่ฟื้น ฟื้นมากก็สิมาเหยียบเอาเอ็นกันก่อนบัดทีนี้โอ้ยแม่เอ้ย สภาพ คำว่านี่แหละครับว่าแต่เฒ่าเราบ่พากันเจียม ก็มันม่วนนะพี่น้องเฒ่าแต่โตเนาะเออหัวใจยังอ่องๆอยู่ ก็อย่าไปต้งไปเต้นไปหาวไปสั่นละพี่น้องเอ้ยผู้ทรงผู้ชายก็บ่ได้นั่นดอกเว้าไปเว้าหัวเว้าม่วนซื่อๆนั่นล่ะ เออมีมาจีบก็จีบไปซื่อๆเออ พุ่นนะนางพญางูเขียวเบิ่งแม่นางน้อยเจ้า จะเอาจะจะเอายาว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 โอ้เอวขาดซะเนาะแม่ใหญ่นางน้อย อ่อนหวานชดช้อยจังซี่ล่ะเนี่ยอ่อนหวานจังซี่ล่ะ พี่น้องเอ้ยมื้ออื่นเช้าต้องเหยียบเอานางนะคะนางบ่ฟื้นง่ายนะคะเอ็นเขาเอียงนางนั่นบ่ได้เหยียบธรรมดานะขึ้นสองตีนเลยจ้า <laughs> ตีนเดียวเอานางบ่อยู่จ้า นางหนักกว่าหมู่ คันเอ็นเขาเอื้องนางนั่นน่ะ แต่ว่ายามมาเที่ยวเดี๋ยวนางกับเต็มที่กว่าหมู่ เลื่อยสยองค่ะ นั่นแหละพี่น้อง เบิ่งเอาโลด แก่งไว้ทอง มุนอุยปุย เต้นปานพากันเป็นสาวซ้ำน้อยมาเด้ นั่นล่ะ จังเห็นล่ะพี่น้อง ให้ภาพมันเว้าเล่าเรื่องเอาจ้า ขอโตก่อนเด้อจ้า พักผ่อนจะเงียบก่อนพอ hangover ค่ะ ไปแล้วจ้า บาย บาย